เอโย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Baby Chicken นะครับ ก็ลูกเจี๊ยบนั่นแหละครับ ก็วันนี้ผมจะมาแจกรีวิวนะครับ ก็มี add-on นี้มีชื่อว่าเอ่อ Action and Stuff หนึ่งจุดสี่ นะครับ ก็เป็น add-on เกี่ยวกับนะครับ ตามชื่อเลย Action นะครับ คือเพิ่มแอนิเมชันต่างๆ ที่โคตรสวย โคตรเท่ โคตร god โคตรน่ารัก เออ ประมาณนี้ครับ นี่ นี่ครับ โคตรเท่อะเออ ไม่รู้ว่าจะพูดไงครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับสำหรับท่าทางการเดินเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่กับท่าทางท่าทางการเดินนะครับ ถ้าผมพูดผิดหรือว่าพูดแบบไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะแบบตอนนี้ก็ <coughs> จะเจ็บจะเจ็บคอหน่อยเออครับท่าทางการเดินครับนี่ก็จะมีควันออกมาจากข้างหลังครับเป็นรอยเดินครับ คือเท่มากครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อชุดเกราะนะครับ ก็จะมีแบบเปลี่ยนไปนะครับนี่เห็นไหมคือมันจะไม่ได้เปลี่ยนแค่แอนิเมชันของเอ่อตัวละครนะครับ ก็จะเปลี่ยนพวกชุดเกราะฮะพวกเอ่อสิ่งของต่างๆครับนี่อย่างธนูก็จะยิงประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็ตีศูนย์ครับ นี่ แล้วก็พวกดาบเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่นะเป็นแบบเล็กๆแบบนี้ครับ แล้วก็ฟันครับนี่ตอนฟันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ละอันรูปร่างก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างขวานใช่ไหมอย่างขวานเออเห็นไหมขวาน pickaxe เนี่ยเนี่ยดาบเนี่ยรูปร่างจะไม่เหมือนกันนะนี่ครับตอนตัดนะครับ แล้วก็ตอนขุดนี่นี่ครับเหมาะสำหรับเอ่อคนที่ชอบนะครับแอนิเมชันนะครับก็คือ add-on เนี่ยผมใช้อยู่ทุกคลิปนั่นแหละครับ ตอนที่ผมรีวิวมานะครับนี่ครับแล้วก็ค้อนนะครับนี่ครับ คือเท่มากครับ แล้วเราจะเอาลองไป enchant ดูนะครับนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ค้อนก็จะเปลี่ยนไปเว้ย คือมันจะสวยขึ้นนะครับ นี่ ตุ๊บ นี่นะครับดู คือดาบคือเท่มากครับ ตอนกลางคืนก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เห็นนะ ดูดิ คือมันจะเรืองแสงด้วยนะครับ นี่ครับ โคตรสวยอะ่ะ คือ enchant นี่สวยมากครับ ผมยอมรับเลย แล้วก็ creeper นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ว่ามันมีอะไรดีครับ ทุกคนสงสัยใช่ไหม ผมจะทำให้ดูกันว่าผมจะเอาป้ายชื่อนะครับ มาทำไม อ่า ดูนะ อันนี้คำว่าหมูใช่ไหมครับ แล้วก็เอามาใส่ที่ creeper ครับ นี่ มันก็จะกลายเป็นหมูแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเราแบบเอาป้ายชื่อมาตีกับเออเอาป้ายชื่อมาเปลี่ยนเป็นหมู แล้วก็เอามาตั้งให้ creeper เนี่ยมันจะกลายเป็นหมูเว้ย คือแบบ <laughs> คือเป็นอัปเดต อัปเดตใหม่ไงเออมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก็สวยมากครับ แล้วก็เพิ่มแอนิเมชันอะไรต่างๆนะครับนี่ อย่างพวกเนื้ออะไรพวกนี้พวกปลาเห็นไหม ตอนเรากินมันก็แบบจะหมดไปด้วยอะไรแบบนี้เนี่ยพวกกระดูกเนี่ย อย่างพวกปลานะครับ กลายเป็นก้างเลย คือแบบ สวยมากอ่ะ คือชอบครับ add-on นี้ผมใช้ตลอดคลิปเลยครับ ครับอย่างพวก golem ชาวบ้านอ่ะ เนี่ยพวก golem ชาวบ้านนะก็จะแบบ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ อะไรอ่ะ นี่นะครับ คือแบบสวยมากครับ โกเลมก็จะเปลี่ยนรูปร่างนะครับ ไม่ใช่รูปร่างสิเออเนื้อตัวของมันนะครับ ครับตอนเดินก็ เป็นประมาณนี้ครับ ทุกตัวมีแอนิเมชันนะครับ ทุกตัวมีแอนิเมชันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่รู้จะรีวิวอะไรครับ ก็พวกอะไรของทุกอย่างเป็น สาม ดี หมดทุกอันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเถาวัลย์เนี่ย เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบเนี้ย ตอนเราตีก็เหมือนกันครับนี่มันจะแบบนี้ นี่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วบล็อกหญ้าบล็อกอะไรก็เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถปรับได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยากให้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นแบบบล็อกหญ้าแบบนี้ ผมจะเอาให้ดูเนี่ย ถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นแบบบล็อกหญ้าแบบนี้อยากให้เป็นแบบคลาสสิกแบบเดิมเราก็เปลี่ยนได้ครับ มันมีให้ปรับอยู่นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
อันนี้
เมื่อทุกคนแบบลง add-on เสร็จใช่ไหม แล้วก็กดเออมาตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ เห็นไหมไอ้ตรงที่ลง add-on ใช่ไหมครับ แล้วก็กดนี่ครับเนี่ยที่มันเป็นเนี่ยเนี่ยแล้วก็ปรับไปสุดแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบอีกเวอร์ชันหนึ่งอ่ะ เออสามสองคูณเออ แต่ว่าเราผมปรับไปแบบนี้ดีกว่าครับ ก็ผมจะพาไปดูวิธีการโหลดกันเลยนะครับ Let's go
โอเคนะครับ ให้ทุกคนกดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหม จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดไป กดรายละเอียด แล้วก็รอมันดาวน์โหลดเสร็จครับ โอเคครับ รอมันดาวน์โหลดเสร็จ เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกัน
โอเคตอนนี้มันก็ดาวน์โหลดเสร็จไปเรียบร้อยครับ แล้วก็กดที่ จุดสามจุดนะครับ ก็กดแชร์นะครับ แล้วก็กดที่ แอปแตะไฟล์ ผมลืมบอกไปครับ เราสามารถใช้แอปแตะไฟล์หรือว่าแอปอะไรก็ได้นะที่มันเกี่ยวกับการแตะไฟล์จากนั้นเราก็ดาวน์โหลดเข้าไปในแอปแตะไฟล์นั้นเลยครับ
ใช่ พอเราดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมอ่ะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหม อันนี้ผมใช้แอปแตะไฟล์ของเครื่องนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เราจะเราสามารถใช้แอปแตะไฟล์อะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เหมือนผมก็ได้นะ จากนั้นเราก็กดค้างที่เออเออที่เราโหลดมาครับ นี่เราต้องหาชื่อนะครับ นี่ action and staff หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็กดจุดสามจุดข้างล่างคำว่าเพิ่มเติมนะครับ กดที่คำว่าเปลี่ยนชื่อนะครับ เออไม่ใช่ดิ กดคำว่าเปลี่ยนชื่อนั่นแหละนะครับ จากนั้นก็เห็นไหม เห็นในตรงนี้ไหมครับ เราลบไปเลยนะครับ นี่กดตกลงนะครับ จากนั้นก็มาที่การรายการดาวน์โหลดครับ จากนั้นเราก็เห็นครับนี่ Action and Stuff นะครับ กดไป นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย